ฟีเจอร์ต่อมาครับ แน่นอนครับ ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ก็คือ Control Center นะครับ อันนี้นะฮะสามารถที่จะปรับแต่งได้อย่างอิสระกดบวกตรงนี้อ่าจะลบอันไหนอ้าวลบไปแล้วลบอะไรไปเมื่อกี้นี้ ความสว่างนะฮะเราก็ไม่เป็นไร บวกเข้ามาใหม่ได้ครับ อ่ามี text ทรง text size นะครับ ความสว่างหน้าจออยู่ไหน brightness เพิ่มเข้าไป นี่เราปรับแต่งได้เลย จะวางตรงไหนนะ เอ้นี่นะครับ ปรับขนาดได้ โอ้โห เป็นไง ใหญ่ไปป่ะ นี่ฮะ ใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะ อยากได้อะไรเพิ่มก็กดตรงนี้ครับ นะ ไทยชงไฟฉายเขาก็จะเป็นหมวดหมู่ให้เราแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จะอ่ะเพิ่มอะไรเข้าไปก็จัดได้นะครับ อ่า นี่ฮะสำหรับ Control Center นะฮะ ใหม่ของ iOS สิบแปด นะครับ ใครอัปเดตแล้ว นี่มีหลายหน้าด้วยนะ นี่ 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 เห็นไหม นี่ นี่ นี่นะฮะ เพลงครับ ลดก็ได้ใหญ่ขยายได้อีกนะ หน้า home นะฮะ นี่เกี่ยวกับพวก Wi-Fi ต่างๆนะครับ อันนี้เป็น Favorite เอ่ออันนี้ Record หน้าจอ ปรับขึ้นไป อ่าจัดตรงนี้เอ่อใหญ่หน่อยได้ไหมใหญ่ได้ไหม ใหญ่ได้อยู่นะอ่าดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Control Center ใหม่นะครับของ iOS สิบแปด ครับ หน้าตาสวยงาม น่ารัก มินิมอลตามสไตล์ของ Apple กันเลยทีเดียวเชียว